ครูจะให้นักเรียนตั้งกฎของห้องของเราห้องชั้นปสอง
ใครตีกันให้ไปฟ้องครู
อ่ะ
ใคร
กฎของห้องเราเราต้องรับผิดชอบร่วมกันถ้าเกิดเราตั้งแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเราเองอ้าวให้นักเรียนครูให้นักเรียนช่วยกันเสนอว่า จะตั้งกฎข้อที่หนึ่งว่าอะไรคะ
ห้ามตีกัน
อ้าวข้อที่หนึ่งห้าม ห้ามตีกันก็คือห้ามทะเลาะกัน
ข้อที่สองห้ามเล่นด้วยกัน
ข้อที่สองคืออะไรห้ามเสียงดัง
ข้อที่สามห้ามแกล้งกัน
อ่าข้อที่สามห้ามแกล้งกันเพราะว่าห้องเราชอบแกล้งกัน
ตบหัวครู ตบหัวห้องนี้
อ่าข้อที่สี่คืออะไรนะ
ห้ามตบหัวกัน
ตบหัวก็คือทะเลาะกันแล้วห้ามแกล้งกันแล้วอะไรอีกห้ามอะไรอีก
ห้ามตบหัวกัน
ฮะ
ห้ามเถียงกัน ห้ามพูดคำหยาบ
อ่าห้ามพูดคำหยาบ
แต่ไปเจอห้องอื่นได้ไหม
ห้ามอะไรคะห้ามอะไรเข้าปาก
ห้ามพูดคำหยาบ ห้าม
อ่ะ
พูดคำ
ครูในฐานะครูปาในฐานะที่เป็นครูประจำชั้นครูขอเสนอห้ามรับประทานอาหารในห้องเรียนได้ไหม
เรียนห้ามกินขนม ใครจะเอาข้าวมากินในห้องเรียน
ค่ะ รับประทานก็แบบเออหิวหิวอยู่แอบกินขนมปัง
ไม่ได้ ไปกินขนมปังโดนใครอยากกินก็ไปกินที่
อ่ะ มีห้าข้อได้ไหมคะพอยัง
มดมดมันจะขึ้น
เอาอีกไหม
ยังอยากกินขนมก็ต้องกินข้างนอก
อ่ะ อ่าต้องกินข้างนอก
ทำเวรให้สะอาด
อ่าต้อง รับผิดชอบ
รับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบ
เวรประจำวัน
ห้ามด่ากัน
ฮะ
ทำไมมีข้อเดียว
อ่าห้ามด่ากันอยู่ในห้องอยู่ใน
ครู
ห้ามพูดคำหยาบ
ผมตั้งกฎได้ ห้ามด่าให้หัวหน้าห้อง